สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในวันนี้นะคะ เบลก็จะนำเรื่องของธรรมะจากพระสูตรจากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ 46 นะคะ อยู่ที่หน้า 63 ค่ะ เรื่องนารทดาบส ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับฉบับนี้ก็จะขอนำเรื่องนารทดาบส ซึ่งเรื่องนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพระองค์เองว่า สมัยหนึ่งพระองค์เป็นดาบส มีนามว่านารทะ ที่รู้ได้อย่างนี้ก็เพราะอำนาจบุพเพนิวาสานุสติญาณ บรรดาญาติโยมทั้งหลายโปรดอย่าลืมนะ เพราะเวลานี้มีคนมาถามบ่อยๆว่า มีคนพูดกันว่าการระลึกชาติไม่มี เทวดาไม่มี และคนที่สามารถจะระลึกชาติได้ก็ดี ไปนรกได้ ไปสวรรค์ก็ดี เป็นอุทานบ้าง เป็นอุปกิเลสบ้าง โยมเชื่อเขาก็เชิญเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเขาจะลองปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงสั่งสอนไว้ก็จะดี สมมุติว่าเขาบอกว่าเกลือเค็ม ถ้าเราไม่ลองชิมดู จะรู้ว่ารสเค็มเป็นยังไง ดีไม่ดีไปเห็นน้ำตาลทรายกรวด ซึ่งมีสภาพคล้ายเกลือ เราก็จะคิดว่าน้ำตาลทรายกรวดเค็มไปซะด้วย ก็เหมือนกับคนที่เก่งแต่ในตำรา แต่ก็ไม่เก่งการปฏิบัติ รวมความว่าฟังแต่เขาว่าอย่างเดียว เขาวิจารณ์ไปอย่างนั้น วิจารณ์ไปอย่างนี้ มันจะตรงความจริงได้อย่างไร ถ้าเก่งจริงๆ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติ และการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ต้องมีน้ำใจจริง อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ สมเด็จพระพิชิตมารทำอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ใช้กำลังใจตั้งแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรอยู่ในราชนิเวศ แล้ววันจะออกบวช วันนั้นปรากฏว่าพระนางพิมพากำลังคลอดพระโอรส มีพระนามว่าพระลาหุน ลูกเกิดขึ้นมาไม่ถึงวัน องค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงตัดสินพระทัยว่า ปุตตังคีเว ห่วงลูกผูกคอเกิดขึ้นแล้ว แต่องค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็ตัดสินพระทัยว่าถ้าเราจะหลงไหลใฝ่ฝันอยู่กับลูกเมียและกับสมบัติ หรือความเป็นใหญ่ในความเป็นจักรพรรดิ การที่จะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับปวงชนทั้งหลายให้มีความสุข พ้นจากความทุกข์คือพระนิพพานย่อมเป็นไปไม่ได้ องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาจึงได้ทรงละความรักทั้งหมด ตัดสินพระทัยออกบวช ขณะออกบวช เอาจริงทุกอย่าง พิสูจน์ทุกอย่าง และในที่สุดก็ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นท่านผู้ใดที่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่าเรื่องราวสวรรค์มีจริงนรกมีจริงการเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปพรหมได้หรือว่าใครเห็นว่านิพพานศูนย์เชิญปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคปฏิบัติมาและความรู้นี้ก็ยังมีอยู่ครบทำให้จบ เมื่อเรียนจบแล้วก็ทำให้จบทุกอย่าง สิ่งทั้งหมดจะไม่มีอะไรสงสัยจะไม่ต้องมาด่ามาว่าชาวบ้านว่าโง่เง่าเต่าตุนเพราะอาศัยที่เขามีทุนดีกว่าทำไมจึงไปว่าเขาพยายามพิจารณาตัวเองชำระใจชำระจิตของตัวเองให้สะอาดดีกว่า ทีนี้พูดกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอย่างนี้ไม่ได้ประณามญาติโยมพุทธบริษัทแต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาปรารภบ่อยๆว่านับถือเทวดาเขาว่าโง่เทวดามีจริงเขาว่าโง่และอีกประการหนึ่งคนไปนรกสวรรค์ได้ก็หาว่าเป็นอุปทานบ้างเป็นโอภาสบ้าง ความจริงว่าถือว่าเป็นอุปทานก็ผิดยิ่งพูดว่าเป็นโอภาสก็แสดงว่าท่านผู้พูดนั้นไม่รู้อะไรเลยรวมความว่าไม่มีความรู้แม้แต่กอไก่ขอไข่ทำไมหนอจึงได้เป็นอย่างนี้วันนี้เด็กๆเล็กๆถึงคนแก่เขาทำกันได้แต่ทำไมผู้ทรงคุณธรรมมีความรู้จึงได้พูดอย่างนี้น่าสงสารองค์สมเด็จพระชินสีห์ที่อุตส่าห์บำเพ็ญบารมีมาถึง4อสงไขยแสนกัปจะเปลื้องลื้อขนสัตว์แต่ว่าคนที่เขาประกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกลับมาย่ำยีพระพุทธศาสนาอย่างนี้น่าสลดใจ เอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอ่านกันต่อไปดีกว่าอ่านกันไปนะที่กล่าวมาแล้วไม่ได้ว่าใครเขาหรอกนะปรารภกับบรรดาญาติโยมผู้มีกำลังใจเป็นกุศลและคนดีๆอย่างบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนี่หายากเพราะว่าถ้าทุกคนท่านประกาศตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถใครเขาจะเลวก็ช่างเขานะโยมนะใครเขาจะดีก็ช่างเขาเราเชื่อพระพุทธเจ้ากันดีกว่าเชื่อว่าอย่าเชื่อเฉยๆทดลองพิสูจน์เวลานี้มีผู้พิสูจน์พระศาสนาที่รู้ปริมาณจริงๆหลายแสนคนที่เขามั่นใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วสามารถจะรู้สามารถจะเห็นอย่างที่ท่านผู้มืดคือกันทหารละพาน ที่ทำอย่างนั้นท่านกล่าวว่าพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรดีซะเลยน่ะยกไว้อ่านกันเรื่องนารทะต่อไปเป็นอันว่าเรื่องราวของนารทดาบสมีดังนี้ ตอน พระเจ้าอังคติราช มีพระราชาองค์หนึ่งพระนามว่าอังคติราชครองราชสมบัติอยู่ในเมืองมิถิรามหานคร จอมบพิตรอดิศรทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมมีพระราชธิดาองค์หนึ่งพระนามว่ารุจาราชกุมา มีพระราชธิดาองค์หนึ่งพระนามว่ารุจาราชกุมารี และมีพระรูปพระโฉมชวนชมอย่างยิ่ง คือเป็นคนสวย ส่วนพระมเหสีอื่นๆ ไม่มีพระราชโอรส และก็ไม่มีพระราชธิดาเลย มีลูกคนเดียวก็สบาย พระราชธิดาจึงเป็นที่โปรดปรานของพระชนก คือพระบิดาอย่างที่สุด ถึงกับพระราชทานเสื้อผ้าภัทราภรณ์นะ และอาภรณ์ต่างๆ เพื่อประดับอย่างดีเป็นพิเศษ ให้แก่พระธิดาทุกๆวัน พระเจ้าอังคติราชนั้นมีอำมาตย์ใหญ่อยู่3นาย คือวิชยะอำมาตย์ สุนามอำมาตย์ อาราตะอำมาตย์ คือวันหนึ่งเวลากลางเดือน 12 แหมพระจันทร์วันเพ็ญวันลอยกระทงซะด้วย เป็นเทศกาลมหรสพ ดอกโกมุตบานสะพรั่ง มหาชนพากันตกแต่งพระนคร และภายในพระราชฐานทำซะสวยตะการตาหาที่เปรียบมิได้ นี่ว่าตามโบราณ คือว่าสวยเป็นพิเศษ เพราะเป็นเทศกาล ปานประหนึ่งว่าพระนครนั้นเหมือนเทพนคร เหมือนเมืองของเทวดา ความจริงจะแต่งอย่างไรมันก็ไม่คล้าย ปัดโถเอ้ย ไอ้เมืองมนุษย์นี่ หาของพิเศษอะไรมาแต่งยังไงก็ตาม จะไปเหมือนกับวิมานของเทวดาชั้นภูมิเทวดาก็ไม่ได้ ของเขาอย่างเลวดีกว่าเรามาก เอ้า ไม่เชื่อก็พิสูจน์กัน พระเจ้าอังคติราชเสด็จประทับสำราญอริยบท ในปราสาทใหญ่ริมสีหบัญชร มีหมู่อำมาตย์แวดล้อมพร้อมเพรียง ทอดพระเนตรดูดวงจันทร์ เวลาที่พระจันทร์ทรงกรดดูเด่น จึงมีพระราชดำรัสขึ้นว่า ยามราตรีนี้บริสุทธิ์เช่นนี้น่ารื่นรมจริงๆ เราควรจะเพลิดเพลินกันด้วยเรื่องอะไรดี ตอนนี้ท่านปรารภนะ พระจันทร์วันเพ็ญดูเด่นแล้วก็ทรงกรด รู้สึกว่าสวยสดงดงามมาก มีความสุขเป็นพิเศษ จึงได้ปรารภกับอำมาตย์ทั้งสามว่า นี่เราจะทำอย่างไรดีนะ ให้มันดีไปกว่านี้ จิตใจจะสดชื่น อำมาตย์ทั้งสามได้กราบทูลตามอัธยาศัยของตน นี่เขาทูลแบบนี้ อาราตอำมาตย์ทูลว่า ขอเดชะ ถ้าความสุขเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษ ควรจะเตรียมจัดจาตุรงคเสนา เสนาสี่เหล่า คือพลรถ พลม้า พลช้าง พลเดินเท้า ให้ครบครันทุกหมู่เหล่า แล้วก็ยกขบวนพยุหเสนาออกรบ ในวงเล็บ แน่ ระดมพลออกรบซะนี่ รวบรวมประเทศน้อยใหญ่ทั่วผืนแผ่นดินให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของพระองค์เสียเถิดพระเจ้าค่ะ เฮ้อ มาเจอตัวดีเข้า อีตาอาราตะเนี่ย อาราตาดอาราตาด นี่แสดงว่าหน้ามันไม่ลาด อ่ะ นี่เขาแปลว่าไม่ลาด นูนนูนปุ่มปุ่มปมปม มันก็สร้างความสะดุดอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายอำมาตย์อีกคนหนึ่ง ชื่อว่าสุนามะอำมาตย์ หรือว่าสุนามะอำมาตย์ กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า เหล่าศัตรูของพระองค์เวลานี้ก็ตกเข้ามาอยู่ในอำนาจหมดสิ้นแล้ว ต่างก็วางศาสตราวุธ ยอมสวามิภักดิ์ต่อพระองค์แล้วหมดทั้งสิ้น วันนี้จะมานั่งเพลิดเพลินก็หาสมควรไม่ ควรจะจัดการเลี้ยงดูการดื่มอวยชัยให้สำราญ หาความเพลิดเพลินในการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี อันเป็นยอดสุขทั้งปวงอย่างนี้เถิดพระเจ้าค่ะ เอะตาคนนี้เหมาะตาคนนี้ทูลเหมาะจะให้เป็นสุขดันจะไปช่วยเขารบ อีตาหน้าไม่ลาดฝ่ายสุนามะ สุแปลว่าดี ว่างาม หรือง่าย เขาพูดดี ฟังท่านวิชยอำมาตย์พูดต่อไป ตอน คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ท่านวิชยอำมาตย์กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีความเห็นด้วยกล้าวว่ายามราตรีอันบริสุทธิ์ผุดผ่องเช่นนี้ ควรที่จะพากันไปหาสมณพราหมณ์ ผู้เป็นพหูสูตรรู้อรรถธรรม ในวงเล็บพหูสูตรนี้มีการศึกษามาก มีความรู้มากนะ รู้มากในอรรถธรรม และก็นิมนต์ให้ท่านขจัดขัดเกลาความสงสัยของพวกเราดีกว่าพระเจ้าค่ะ เอ เข้าท่าเข้าท่า แต่หมอนี่เข้าท่าเป็นอันว่าพระเจ้าอังคติราชทรงพอพระทัยในคำกราบทูลของวิชยะอำมาตย์ วิชยะนี่เขาแปลว่าชนะ วิเศษ จึงตรัสว่า วิชยะ ท่านวิชยะอำมาตย์ท่านพูดถูกใจฉันเหลือเกิน ในวงเล็บ แหม อีตาสองคนทำตาหยิบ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  ชักโมโห อิจฉา ขอให้ทำตามข้อเสนอของเธอ ฉะนั้นวิชยะอำมาตย์ต้องจัดการนะ เราจะไปทางไหนกันดี แต่ว่าเราจะไปหาใครที่ไหนล่ะที่เป็นพหูสูตรจริงๆ ซึ่งสามารถที่จะให้ความเพลิดเพลินอรรถธรรมแก่เราได้ อีตาหน้าไม่ลาด คืออาลาตเสนาบดีจึงได้กราบทูลว่า ขอเดชะมีอเจลกคนหนึ่งอยู่ในมฤคทายวัน อเจลกนี่เขาไม่นุ่งผ้านะ เขาไม่มีสมบัติ เขาหมดกิเลส กิเลสหมด เรื่องผ้าผ่อนท่อนสบายไม่มี ชีเปลือย แก้ผ้า มีอเจลกคนหนึ่งอยู่ในมฤคทายวัน ชื่อว่าคุณาชีวก อาชีวกผู้มีคุณสูง เธอเป็นพหูสูตรพูดจาน่าฟัง ผู้นี้แหละจะช่วยกำจัดความสงสัย ให้ความรู้แก่เราได้อย่างเพลิดเพลินพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ตรัสว่า นี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะไปมฤคทายวัน เจ้าจงนำยานที่เทียมม้ามาที่นี่เป็นอันว่าเมื่อพระราชาตรัสแล้ว พระเจ้าอังคติราชพร้อมไปด้วยราชบริพาร จึงได้เสด็จมาถึงมฤคทายวันอันเป็นสำนักของคุณาชีวก แล้วเสด็จพระราชดำเนินเข้าไปหาคุณาชีวก ขณะนั้นก็มีพราหมณ์ก็ดี คฤหบดีก็ดี ประชุมกันอยู่มาก นั่งอยู่ก่อนแล้ว แสดงว่าท่านอาจารย์องค์นี้ท่านเก่ง เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ เป็นที่เข้าใจของคนทั้งหลาย แต่ว่าพระองค์ก็ขอให้ทุกคนอยู่ร่วมประชุมกันต่อไป ก็เวลาที่เสด็จเข้าไปเขาก็หนี พระองค์ก็บอกว่าอย่าไปเลย นั่งคุยกันเถอะ วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่ได้มาอย่างพระราชา มาอย่างศาสนิกชน คือคนที่นับถือศาสนา ยังไม่เรียกว่าพระพุทธศาสนานะ ต้องเรียกว่าอเจลกศาสนา พระเจ้าอังคติราชก็เริ่มตรัสถามทางธรรมบางประการที่พระองค์ยังสงสัยอยู่ เช่นปัญหาว่า คนเราจะพึงปฏิบัติอย่างเราในบุคคลต่อไปนี้ คือประพฤติกับบิดา อาจารย์ และกับบุตรภรรยา เพราะเหตุไรชนบางพวกจึงไม่ตั้งอยู่ในธรรม เอาละสิ นี่ปัญหาย่อยๆ เป็นอันว่าปัญหาอย่างนี้นะ ไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนทั่วไป ก็ยังเป็นคนมิจฉาทิฐิอย่างคุณาชีวกด้วย ก็เป็นปัญหาที่หนักที่ไม่อาจจะชี้แจงได้ ดังนั้นคุณาชีวกจึงได้เสแสร้งทูลเตือนไปว่า ข้าแต่มหาราช จะพูดถึงปัญหาอย่างนี้ไปทำไม ไม่มีประโยชน์ ขอพระองค์ได้โปรดสดับทางที่แท้จริงของอาตมาภาพเถิด บุญบาปน่ะ มันไม่มี โลกหน้าก็ไม่มี ไม่มีใครที่จะจากโลกนั้นมา โลกนี้ ปู่ย่าตายาย บิดามารดาก็ไม่มี ครูบาอาจารย์ก็ไม่มี สัตว์ทั้งหลายเสมอกันหมด ไม่มีประเสริฐกว่ากัน คนเกิดมาแล้วทุกวันนี้ก็เกิดตามกันมา เหมือนเรือน้อยห้อยท้ายเรือใหญ่ จะได้ดีหรือได้ชั่วก็ได้เอง ทานหรือผลของทานมันก็ไม่มี คนโง่บัญญัติการให้ทานไว้เพื่อให้คนโง่ทำทาน แต่บัณฑิตคอยรับทาน โอ้โห สอนเพราะจริงๆ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เมื่อถึงตรงนี้ก็นึกขึ้นมาได้แล้วนะ นี่เขาตอบว่า ทรงโปรดสดับทางที่แท้จริงของอาตมาเถิด บุญบาปนะไม่มี โลกหน้าไม่มี ไม่มีใครที่จะจากโลกนั้นมาโลกนี้ ปู่ย่าตายาย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ไม่มี แหม เหมือนกับคนบางคนที่เขาพูดนะ เขาพูดว่าผมไม่มี คนรู้เทวดา รู้สวรรค์ รู้นรกไม่มี อ๋อ นึกออกแล้วญาติโยม ที่ญาติโยมมาถามว่าบางท่านที่เขาบอกว่าโลกหน้าไม่มี เปรตไม่มี อสุรกายไม่มี สวรรค์ไม่มี นรกไม่มี รู้ได้ไม่มี คนที่รู้เรื่องได้ไม่มี นี่เขาเป็นลูกศิษย์อเจลก ชื่อว่าคุณาชีวก ซึ่งรู้จักศาสดาของเขาวันนี้เอง ว่าเขาศึกษามาจากศาสดาองค์นี้ อันนี้อย่าไปว่าท่านนะ เวลาที่ท่านพูดอย่างนั้น ต่อไปพึงทราบว่าท่านไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า ท่านนับถือคุณาชีวก ซึ่งเป็นอาเจลก พระแก้ผ้า เป็นอันว่าในเมื่ออาเจลกกล่าวอย่างนั้น และกล่าวต่อไปหรือเปล่า ดูซิ เขากล่าวต่อไป รูปการอันประกอบไปด้วยธาตุสี่นี้เมื่อแตกทำลายลงก็จะแยกจากกันความสุขความทุกข์ก็ลอยไปตามลมใครฆ่าใครทำร้ายใครเบียดเบียนใครไม่เป็นบาปดาบที่ฟันเข้าไปในเนื้อย่อมเป็นไปตามเรื่องไม่จัดว่าใครทำร้ายใคร แม้เขาเก่งจริงๆโอ้โหเก่งมากๆฝ่ายอาราตเสนาบดีได้ฟังอย่างนั้นจึงได้กล่าวเสริมว่าที่ท่านอาจารย์วิสัชนานั้นเป็นความจริงเหลือเกินพระเจ้าค่ะ นั่นแน่ท่านคุณาชีวกอธิบายตามความเห็นของตนต่อไปแน่อ้อมาเจออาจารย์ของท่านเหล่านี้เข้าแล้ว เพิ่งรู้ท่านกล่าวต่อว่า สัตว์ทุกจำพวกเมื่อเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารถึง84กัปก็บริสุทธิ์เอง เอาเมื่อกี้บอกไม่มีนี่แล้วมันมี84กัปได้ยังไงเอพูดยังไงอาจารย์นี่เอ้าดูเขาต่อไป เมื่อยังไม่ถึงกำหนดนั้นแม้จะสำรวมระวังแม้จะประพฤติเท่าไรก็ตามก็บริสุทธิ์ไม่ได้ต้องอยู่ถึง84กัป แต่ว่าถ้าถึงกำหนดนั้นแล้วแม้จะได้ทำบาปไว้มากมายก็ไม่เกินกำหนดนั้นไปได้พอถึง84กัปก็บริสุทธิ์กันเองตลอดกาลไม่เลยเขตนั้นไปแน่นอนเรากับกระแสคลื่นย่อมซัดล่วงฝั่งฉะนั้น เอ๊ะมันยังไงของมันนี่มันบอกว่าโลกหน้าไม่มีฉะไหนดันมี84กัป เอ๊ะก็แปลกจริงๆนะ ตอนข่าวลือทั่วพระนคร เป็นอันว่าพระเจ้าอังคติราชได้สดับฟังดังนั้นจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าได้ประมาทมานานทีเดียวนี่หลงเชื่อว่าการทำดีแล้วจะไปสู่สุคติ เอาอีกองค์แล้วปัดโทเอาสบายใจเถอะพ่อคุณเอกราชาเอาเข้าแล้วอังคติราชเอาเข้าอีก เพราะหลงเชื่อว่าทำดีแล้วจะได้ไปสู่สุคติจึงได้งดเว้นจากการเพลิดเพลินในกามคุณขวนขวายแต่ในทางธรรมพร่ำสอนชี้แจงความดีชั่วแก่ประชาชนบัดนี้เราได้ท่านอาจารย์ชี้แจงความจริงแล้วท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าบุญไม่มีบาปไม่มีคนจะบริสุทธิ์ได้เองเมื่อถึงกำหนดเวลาแต่นี้ไปพวกข้าพเจ้าจะเพลิดเพลินในกามคุณแม้แต่การฟังธรรมคำสั่งสอนในสำนักของท่านก็เสียเวลาเปล่า ในวงเล็บเอาเข้าสิ ไม่เกิดผลอันใดฉะนั้นขอท่านจงอยู่สบายเถิดข้าพเจ้าจะลารีบไปทำความเพลิดเพลินในกามคุณละ ดีเหมือนกัน ลงท้ายบอกฟังธรรมที่แกสอนก็ไม่เป็นเรื่อง เมื่อพระเจ้าอังคทีราชทรงกลับถึงราชนิเวศแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ทรงเรียกประชุมบรรดาอามาตย์ทั้งหลาย เมื่อเหล่าอามาตย์มาประชุมพร้อมกันแล้ว จึงได้มีพระราชดำรัสว่า พวกท่านจงบำเรอกามคุณกันเถิด นับตั้งแต่นี้ไปเราจะเสวยความสุขในกามคุณเท่านั้น อย่ารายงานกิจการอะไรให้เราทราบเลย จงวินิจฉัยกันไปเองเถิด เอาสบาย ทีนี้สบายมาก ขณะนั้นก็เกิดลือกันทั่วเมืองว่าพระราชาเป็นมิจฉาทิฐิ เชื่อตามคำของคุณาชีวก บรรดาพระพี่เลี้ยงพระนางนม จึงได้ทูลพระนางรุจาราชกุมารีว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า พระชนกของพระองค์ทรงเป็นมิจฉาทิฐิไปเสียแล้ว เพราะว่าเชื่อถ้อยคำของคุณาชีวก รีบสั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองทั้งสี่ ข่มขืนหญิง และเด็กที่มีผู้ปกครองห่วงห้าม ไม่ทรงวิจารณ์พระราชกรณียกิจเลย มัวแต่อยู่ในกามคุณเท่านั้น พระนางรุจาราชกุมารี ได้สดับคำของพระพี่เลี้ยงและนางนมเช่นนั้น ก็คอยหาโอกาสเข้าเฝ้าพระราชบิดา เพื่อกราบทูลให้ทรงเปลี่ยนพระทัย เมื่อได้โอกาสจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดาพร้อมไปด้วยบริวาร แต่ทว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องราวของคุณาชีวกนี่ ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ใครหนอ ท่านเป็นอาจารย์ของท่านที่คิดว่าโลกหน้าไม่มี เทวดาไม่มี พรหมไม่มี อะไรต่ออะไรไม่มี ท่านเป็นลูกศิษย์ของคุณาชีวกเปลือยน่ะ ทีหลังฟังท่านมาแล้ว ฟังท่านผู้นั้นพูดมาแล้ว ก็ญาติโยมไม่ต้องมาหาอาตมา ไม่ต้องมานั่งพร่ำรำพันว่าทำไมเขาจึงกล่าวอย่างนั้น ก็ในเมื่อบรรดาญาติโยมทุกท่านรู้ที่มาของศาสนาที่ท่านศึกษามาแล้ว ก็อย่าไปตำหนิท่านเลย เพราะครูบาอาจารย์ของท่านเป็นอย่างนั้น แล้วท่านที่ว่าทิพจักขุญาณมีไม่จริง อภิญญามีไม่จริง การเป็นอย่างนั้นเป็นโอภาสก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าท่านผู้นั้นเป็นลูกศิษย์ของคุณาชีวก ก็อย่าไปโกรธเคืองท่านเลยนะ สำหรับคราวนี้ก็หมดหน้ากระดาษแล้ว ขอความสุขจงมีแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สวัสดี เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วเช่นกันนะคะ แต่ในเรื่องของนารทดาบสเนี่ยก็ยังไม่ได้จบลงแค่นี้นะคะ และเดี๋ยวเบลจะนำมาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในตอนต่อไป สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว ขอให้ทุกท่านกดติดตามช่องของเบลเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับฟังและรับชมก่อนใครนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ